รถบรรทุกที่ประหยัดจริง King of Truck Isuzu FRR Euro ไฟว์ Max ช่วยให้คุณประหยัดจริง หมดห่วงเรื่องน้ำมัน ครับผม แรงบิดแบบ Flat Torque เครื่องยนต์ดีไซน์แบบ Flat Torque พลังต่อเนื่องประหยัดต่อเนื่องคุ้มค่าการใช้งาน ครับวันนี้เราก็จะมาสอบถามเกี่ยวกับการใช้งานของผู้ที่ใช้จริง แนะนำตัวนิดนึงครับคุณพี่ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับพี่
ชื่อนิพนธ์ครับชื่อเล่นชื่อพลนะครับ
ตัวเนี้ยเราใช้มานานหรือยังพี่ตัว FR ตัวนี้ครับพี่
เพิ่งได้ใช้ครั้งแรกเนี่ยครับ
เพิ่งได้ใช้เนาะตั้งแต่ใช้ FR มาเนี่ยรู้สึกว่าเป็นไงบ้างพี่ น้ำมันประหยัดขึ้นมากน้อยเพียงใดครับพี่ประหยัดมากไหมพี่ประหยัดขึ้นเยอะไหม
ประหยัดขึ้นเยอะเลยครับ
ส่วนใหญ่พี่พลวิ่งเส้นทางไหนเป็นหลักครับพี่
เส้นบ้านค่าย
อ๋อเส้นบ้านค่าย มีมีเขามีอะไรไหมครับ
มีครับ
อ๋อมีเขาด้วย แล้วเวลาขึ้นเขาแล้วครับพี่พลเป็นไงบ้างครับ
ก็ขึ้นแบบสบายๆเลย
สบายเลยใช่ไหมพี่ใช้บรรทุกอะไรครับพี่รถคันนี้ครับผม
เป็นเม็ดพลาสติกครับแปดตันถึงสิบตันครับ
แปดโอ้แปดถึงสิบตัน ยังไหวอีกครับพี่ตรงนี้
ไหวครับ
โอ้โหเปรียบเทียบคะแนนหนึ่งถึงสิบแล้วเกี่ยวกับการประหยัดน้ำมัน พี่พลให้ Isuzu FR นี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ครับหนึ่งถึงสิบให้สิบเลยครับ
ครับผม ให้สิบเลยนะครับ โอ้โหขอบคุณมากครับพี่พล Isuzu FR ใช้ก่อนคุ้มก่อนประหยัดก่อนที่ ISUZU EASTERN ทุกสาขาครับผม